สาระน่ารู้ U2T วันนี้เราจะพาไปที่ คนเลี้ยงงัวสวนเกษตรเงินล้าน ว่าแต่เจ้าของฟาร์มอยู่ไหนไปตามหาพร้อมๆกันเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณอาบรรจบ สรรพช่าง ชาวตำบลบ้านหนุน อำเภอสอง จังหวัดแพร่ เดิมทีพื้นที่ตรงนี้เคยเป็นพื้นที่ปลูกหญ้าเพื่อใช้เลี้ยงงัวค่ะ แต่คุณอาก็ค่อยๆแบ่งพื้นที่ทำสวนผลไม้ และอีกส่วนเลี้ยงงัว สุดท้ายคุณอาเลือกทำสวนผลไม้ เพราะช่วยลดกำลังแรงนั่นเองค่ะ สวนของคุณอามีพื้นที่ทั้งหมด 11 ไร่ โดยจะแบ่งเป็น 2 โซน พื้นที่ข้างหลังจะเป็นสวนผลไม้ค่ะ ส่วนด้านหน้าคุณอาก็ปลูกพืชไม้ประดับเมืองหนาวค่ะ
เป็นสวนผสมมาเรียนรู้สวนตัวว่าวิธีการปลูกครบวงจร ใครจะปลูกอะไรก็ไปศึกษาชุดนี้ ก็มีปลูกปุ๋ยยางแล้วก็มีชุดขายด้วยเพราะเราทำเอง
แนะนำได้
ลูกน้องจะรู้วิธีปลูกวิธีดูแลไงที่วัวแล้วก็เอาลงในเปียก็เลี้ยงวัว ลาบิก้า
ในสวนของคุณอา มีผลไม้หลากหลายชนิดมากเลยค่ะ ทั้งกล้วย ทุเรียน กาแฟ ลองกอง มะพร้าวน้ำหอม มะกอก มังคุด มะละกอ แล้วก็เงาะค่ะ ซึ่งเป็นการปลูกสลับปรับเปลี่ยนกันไปค่ะ
พักลงไปส่วนก็คือว่า พืชแต่ละอย่าง เวลาพายุมาปุ๊บ ต้านลมเหมือนกันถ้าทำเป็นโซนเป็นโซนก็คือว่าพายุมาจุดนี้
ช่วยกัน
จุดนี้ก็ไปหมดแล้วเนี่ยช่วยพยุงกันด้วยบางคนเขาบอกเข้าใจเพราะ
ที่มัน
เราต้องเพื่อกันภัยธรรมชาติด้วย
อืม
ต้องมองอนาคตข้างหน้านี่กล้วยเล็บมือนางครับ กล้วยปลูกแค่2,000ครับ กล้วยไข่ครับเล็บมือนาง นี่เอา พันธุ์นี่มาจาก นครศรีมันอ่ะ
ทีมงานมาทั้งทีก็ขอลองชิมหน่อยละกันค่ะ
จีเพียว เนี่ยเหมือน
หวานมัน น้ำ
อืม อันนี้ส้ม
ส้มอีก ตลก
เศษต้นกล้วยในสวนของคุณอาก็นำมาล้อมโคนต้นไม้ค่ะ
แล้วก็รากมันจะบ่แห้งเนี่ยรากมันจะฟูบนเนี่ยหากิน ความชื้นแล้วเวลาเน่าก็เป็นจุลินทรีย์อีก เพิ่มจุลินทรีย์ในตัว
อ๋อเออมันเป็นอันนี้เนาะปุ๋ยตัวเนาะ
นี่แต่มาเป้ากะทิ ปลูกมะละกอถ้าเขาขายเมื่อเขาส้มตำก็คือโล5 บาทเขาไปขายซุกนี่ มันจะได้เพิ่มราคาจาก ลูกกิโล5 บาทเขาก็ขายครับไปซุกงบลูก20แล้วเพิ่มอีก15
ข้าวซุก
บาทต่อลูกอ่ะขายซุกดีกว่า มันเลยเพิ่มมูลค่าเพิ่มขึ้นไปไง
แม่น
นอกจากจะปลูกพืชหลากหลายแล้ว
เนี่ยทำสวนมันต้องคิดด้วยอ่ะ
คุณอายังมีแนวคิดการเพิ่มมูลค่าสินค้า
ตลาดสีเหลือง
เพื่อให้เกิดความคุ้มค่าในการค้าขายอีกด้วยค่ะ
มันรุ่นนั่นละรุ่นใหม่กันแล้วไงลง เพิ่มไหมมันเก่า
เอานี่เพิ่มนะ
นี่รุ่นใหม่เพิ่มเขาต้องมีสลับกันไปเรื่อยๆถ้าเราล้อมันตายปั๊บมันขาดช่วงไง
เรานี่จ้ะ อืม
เนี่ย
เนี่ย
นี่บทวรอดบทมีก้างมีเลียดินเนี่ย
อ๋อ นี่ส้มจี้
จี้กับฮักในส้มจีน ลูก
เข้ามาก่อนนี่ก็
เนี่ยทับทิมมาเลย
มาเลย
ก็ทำบ้านใน จีนเขาถือว่าไม้มงคลปลูกในบ้านพวกตระกูลส้มทับทิมพวกนี้มันจะเป็นไม้มงคล นี่มันญี่ปุ่น มันเป็นสายพันธุ์น้ำผึ้ง
มันเป็นใบนี่
หลังจากที่เราเดินชมไม้ผลด้านหลังของคุณอาแล้ว ส่วนด้านหน้าจะเป็นไม้เมืองหนาวที่คุณอาทดลองปลูกหลากหลายสายพันธุ์ เพื่อเป็นการทดลองว่าสายพันธุ์ไหนที่เหมาะกับสภาพอากาศบ้านเรา และมีไม้ประดับสวนซึ่งเป็นจุดสนใจของคนสัญจรไปมาค่ะ
เดี๋ยวนี้เรื่องอาหารนี่ป๊อป คือกิ่งมัน แดงเต็มที่แล้วก็คือว่า มันอวบ
อ๋อผลเนี่ย
พร้อมจะออกดอก
ออกดอกก่อน
ต้องทำเพื่อกิ่งให้ สะสมอาหารให้เต็มที่เพื่อแดง
อ๋อ
มา การเกษตรเนี่ย มีบางคนว่าบ่ทันได้คิด บ่ทันได้ทำทำบ่ได้แล้วแค่ตัวเองก็ดูถูกแค่ตัวเองแล้วอ่ะ
แม่น แม่น
ต้องใจรักการปลูกต้นไม้
อืม
ถึงจะ มีผลสำเร็จ
เรียกได้ว่าเป็นการใช้สอยพื้นที่อย่างคุ้มค่าเลยจริงๆนะคะ วันนี้เดินชมสวนคุณอากันเพลินเลยค่ะ ถ้าใครสนใจอยากดูสวนผลไม้ สามารถมาชมและสอบถามวิธีการปลูกของคุณอาได้ค่ะ โดยสวนของคุณอานะคะ ก็จะอยู่ถนนเส้นด้านใน ทางไปวิทยาลัยการอาชีพ2ค่ะ หรือสามารถค้นหาได้ชื่อว่า ตนเลี้ยงงัว สวนเกษตรเงินล้านค่ะ วันนี้สาระน่ารู้ U2T ต้องลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าจะพาไปที่ไหน อย่าลืมติดตามได้ที่เพจ MJU2T ตำบลบ้านหนุน อำเภอ2 จังหวัดแพร่ค่ะ แล้วพบกันนะคะ